สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ นักตบของเรานะครับเดินทางออกจากประเทศไทยมุ่งหน้าสู่ฮ่องกง เพื่อลุยเนชั่นลีกสัปดาห์ที่ 3 โดยการแข่งขันในสนามนี้นะครับทางโค้ช ก็ได้เพิ่มพรพันธ์เกิดปาดนะครับตำแหน่งเซตเตอร์ที่หายจากอาการบาดเจ็บและวิมลรัตน์ธนพันธ์นะครับตำแหน่งบอลสั้น และมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากกติกาแก้วพินมาเป็นออมสินศศิภาพรจันทวิสูตร สำหรับรายชื่อนักกีฬาที่เดินทางในวันนี้นะครับ ประกอบไปด้วยตัวรับอิสระปิยนุชแป้นน้อยจิดาภานาหัวหนอง ตำแหน่งเซตเตอร์ครับณัฐนิชาใจแสนกนกพรแสงทองพรพันธ์เกิดปาด ตำแหน่งบอลสั้นครับทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุขทิชกรบุญเลิศวิมลรัตน์ธนพันธ์ บีหลังครับพิมพิชยากกรำธนชาสุขสด หัวเสาวิภาวีสีทองชัชออนโมกศรีสศิภาพรจันทวิสูตรดลพรสินโพและอัชรพรคงยศ ในสนามนี้นะครับนักตบสาวไทยเรามีคิวลงแข่งขันวันพุธที่ 12 มิถุนายน 2567 ในเวลา 16 นาฬิกาครับดวลกับตุรกี วันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน 2567 เวลา 12:30 น.ดวลกับบัลแกเรียวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2567 ครับ 4 โมงเย็น ไทยเรามีคิวตบกับโปแลนด์ครับวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2567 ครับเวลา 12:30 น.ไทยพบกับเยอรมนี เกือบ 3 ชั่วโมงที่สาวไทยนั่งอยู่บนเครื่องของสายการบินไทยเที่ยวบินที่ TG 606 เครื่องก็ร่อนลงจอดที่สนามบินนานาชาติฮ่องกงอย่างปลอดภัย หลังจากที่ผ่านพิธีการเข้าเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับ นักกีฬาก็ได้เดินทางออกจากสนามบิน ซึ่งขาออกนะครับก็ได้มีแฟนวอลเลย์บอลทั้งไทยและชาวฮ่องกงต่างชาตินะครับได้มาต้อนรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เรียกได้ว่าบรรยากาศแสนจะอบอุ่นนะครับเป็นที่ชื่นใจของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ของทีมไทยเป็นอย่างมากครับ หลังจากนั้นครับก็มีการถ่ายรูปร่วมกันระหว่างผู้ที่ไปต้อนรับกับนักกีฬา ก่อนที่ทีมงานสตาฟโค้ชนะครับจะขอตัวเพื่อเดินทางเข้าสู่ที่พักหลังจากถึงที่พักณโรงแรมเคอรี่ฮ่องกงแล้วนะครับทางฝ่ายจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ที่ 3 นะครับก็ได้มีการจัดงาน Welcome Dinner นะครับเพื่อเป็นการต้อนรับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันที่ฮ่องกง ซึ่งภายในงานนะครับก็จะมีอาหารค่ำเครื่องดื่มดนตรีและกิจกรรมต่างๆ ที่ทาง FIVB ได้จัดขึ้นนะครับ พร้อมกับมอบของขวัญให้กับนักกีฬาที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งนักกีฬาไทยเราที่เกิดในเดือนมิถุนายนนี้ มีบีมเพียวยูฟ่าและออมสิน 4 คนนะครับ ภายในงานนะครับท่านผู้ชมครับยังมีรางวัลให้จับอีกด้วย โดยของรางวัลนะครับนั่นคือ iPad Gen 10 ในส่วนของผู้โชคดีทางไทยเรานะครับ โค้ชยะและน้องเนยกนกพร จับได้ iPad Gen 10 นะครับ ส่วนทางด้านบุ๋มบิ๋มและเพียวนะครับก็ได้ขึ้นเวที รับรางวัลนะครับ Most Popular Photo ซึ่งทางด้านฝ่ายจัดงานนะครับจะมอบให้กับผู้ที่ได้รับคะแนนมากที่สุดจากแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลนะครับที่ โพสต์ผ่าน IG หรือ Instagram พูดง่ายๆนะครับถึงบุ๋มบิ๋มและเพียวจะไม่เก่งได้ที่หนึ่งของโลก แต่พวกเธอก็คือโนหนึ่งหมายเลขหนึ่งนะครับในหัวใจของกองเชียร์จากทั่วโลกก็ถือว่านะครับไม่ธรรมดา นักตบสาวไทยนะครับทีมที่ทุกคนในโลกนี้บอกว่าทีมไทยแพ้ได้ทุกทีม และชนะทุกทีมแม้เบอร์หนึ่งหรือบวยของโลกนะครับรางวัลนี้นะครับกาบี้กับไทซ่าจากบราซิลก็ได้รับเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านการฝึกซ้อมก่อนไปนะครับโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคนะครับผู้ฝึกสอนของทีมไทยเรา ก็ได้เปิดเผยว่านะครับการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 3 นักกีฬาส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักกีฬาจากสัปดาห์ที่ 2 ซึ่งก็เพิ่มเติมมาบ้างมาบางตำแหน่งนะครับซึ่ง ในสัปดาห์ที่ 3 ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยนะครับซึ่งทางโค้ชยะได้กล่าวต่อไปอีกว่ามีการปรับนะครับการรับบอลเสิร์ฟที่มีความเร็วและรุนแรงนะครับซึ่งโค้ชยะได้บอกว่าใช้เครื่องยิงลูกเสิร์ฟนะครับมาช่วยในการซ้อมรับบอลแรก เพราะถ้าบอลแรกเข้านะครับ เราก็สามารถเล่นในรูปแบบไหนก็ได้ เป้าหมายนะครับโค้ชยะได้บอกว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะสนามที่ 3 แต่ละทีมก็ไม่เบานะครับมีความแข็งแกร่ง แต่เราก็จะสู้อย่างเต็มที่ นี่คือคำกล่าวของโค้ชยะนะครับก่อนการเดินทางไปฮ่องกง ข่าวต่อมาครับท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับชุด U18 ที่ลงแข่งปรินเซสคัพที่จังหวัดนครปฐมนะครับเมื่อวานนะครับหลังเกมชนะออสเตรเลีย และคว้าชัย2นัดติดครับหลังจบเกมโค้ชเอกครับสุปการนาคาภิรมย์ ผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า เกมวันนี้ครับถือว่าดีขึ้นนะครับซึ่งเราก็กลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดกันมา เด็กๆทำแต้มเสียจากการเสิร์ฟได้น้อยลงนะครับแต่ก็ยังมีติดขัดในเรื่องของการต่อบอลแล้วก็บางสกินเรื่องของการสื่อสารในตำแหน่งด้านหลังส่วนทางด้านเกมรุกพอดีเซตเตอร์เจ็บจากการกระตุกของกล้ามเนื้อก็ใช้อีกคนหนึ่งพยายามใช้บอลโครงสร้างหลักก่อนเพราะว่าเขามีผู้เล่นที่สูงใหญ่ส่วนรูปแบบผสมแล้วก็ค่อยๆปรับไป สำหรับในวันนี้นะครับเป็นแมตช์ที่ 3 ของสาวไทยเราวันที่ 10 มิถุนายน 2567 ครับ ไทยจะพบกับฟิลิปปินส์ในเวลา 16:30 น.ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดทาง YouTube ช่อง TVA Channel รายการนี้นะครับดาวรุ่ง U18 ที่น่าจับตามองก็คือน้องแคบหมูนะครับสุภาวดีพันธ์วิไล เจ้าของความสูง 188 เซนติเมตร เล่นตำแหน่งหัวเสานะครับ ฟอร์มดีมากครับสำหรับน้องคนนี้ ท่านผู้ชมอย่าลืมเชียร์นะครับเย็นวันนี้ครับ 16:30 น.เรามาต่อกันด้วยข่าวที่ 3 นะครับท่านผู้ชมนะครับทีมนักตบสาวไทยชุดใหญ่ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก็ได้ทำการลงซ้อมนะครับที่สนามแข่งขันฮ่องกงโคลิเซียม โดยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเต็มนะครับทางด้านโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาถได้พูดถึงการฝึกซ้อมในเช้านี้ว่า ก็มีการวอร์มด้วยการรับเสิร์ฟและรับบอลเพื่อรุกกลับ ก่อนที่จะซ้อมระบบ สภาพความพร้อมของทีมเวลานี้ผู้เล่นบางคนยังไม่สมบูรณ์อาจต้องมีเลือกใช้ตามสถานการณ์ ทางด้านบีมนะครับพิมพิชยากกรำก็ยอมรับว่าเกมที่จะลงสนามนัดแรกกับตุรกีเป็นงานหนักแต่ทีมไทยก็มีความพร้อมมาพอสมควร โดยไทยนะครับจะพบกับตุรกีวันพุธที่ 12 มิถุนายนเวลา 16 นาฬิกา ทางด้านอาการบาดเจ็บของสาวตุรกีกูเนสนะครับรักษาตัวอยู่ในตุรกีเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่หมอนรองกระดูกข้อเข่าของเธอ และการรักษาของเธอจะดำเนินต่อนะครับไปอีกเป็นเวลา 2 สัปดาห์ทางด้านไอดินก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าแพลงนะครับ เขาเดินทางไปฮ่องกงกับทีมนะครับมาฮ่องกงด้วยนะครับและการรักษาของเขายังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น เพื่อที่เขานะครับจะได้มีส่วนร่วมใน Final Stage นะครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารที่ทีมงานของเรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ